តិចអស់ហើយផ្លូវឡើងប្រាសាទព្រះវិហារសរុបយន្តហោះ
ไอ้เรื่องอายโลกหรือไม่เนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าความหน้าด้านของเผด็จการมันจะมีในระดับเท่ากันไหมแต่ที่เขาโกรธตอนนี้ก็คือเขาโกรธที่ นายทหารของกัมพูชาไม่สามารถรักษาความลับ ตามที่เขาต้องการไว้ได้ ระบบบังคับบัญชาสั่งการไม่สามารถจะทำตามที่ ฮุนมาเน็ตต้องการได้นั่นคือให้ปิดบังความเสียหายทั้งหมดแต่เมื่อคนกัมพูชา รีวิวเอง โพสต์เองมันก็ทำให้ประชาชนในประเทศนั้นได้เห็นมาก เพราะไม่ต้องถูกปิดกั้นไง
ต้องบอกว่าสงครามการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชาสองครั้งที่ผ่านมาเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาชาวโลกแล้วว่าทหารกัมพูชาไม่มีศักยภาพที่จะสู้รบกับทหารไทยจนทำให้ตัวเองต้องพ่ายแพ้แต่ก็ยังสร้างภาพว่าสบายดีแถมยังมีทีท่าว่าอยากจะเปิดศึกสงครามรบอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นเพียงความคิดของผู้นำอย่างฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาซึ่งนอกจากจะหลอกลวงคนทั้งโลกแล้วยังปิดหูปิดตาประชาชนชาวกัมพูชาไม่ให้รู้ความจริงว่าประเทศตัวเองไร้ศักยภาพสู้ไทยไม่ได้ล่าสุดภายหลังการหยุดยิงยกที่สองภาพความสูญเสียของฐานทัพทหารกัมพูชาก็ถูกแพร่หลายออกมาในโลกโซเชียลโดยการโพสต์คลิปของทหารกัมพูชาเองเป็นเหตุให้ตอกย้ำเตือนความพังพินาศย่อยยับอย่างปฏิเสธไม่ได้ ขณะเดียวกันก็มีสายข่าวรายงานว่าเขมรรายหนึ่งได้รีวิวฐานทัพบริเวณปราสาทเขาพระวิหารที่ถูก เอฟ สิบหก ของไทยถล่มยิงย่อยยับโดยการอัดคลิปถ่ายภาพออกมาประจานว่อนทั่วโลกเหตุนี้เองจึงทำให้ฮุนมาเน็ตถึงกับอดทนไม่ไหวต้องออกมาทำโทษทหารทันทีโดยการสั่งขังเดี่ยวเจ็ดวันโทษฐานที่ทำให้ประเทศกัมพูชาต้องอับอายไปทั่วโลก
តិចអស់ហើយផ្លូវឡើងប្រាសាទព្រះវិហារសរុបយន្តហោះ។
ជួយយ៉ាផ្លូវឡើងលើប្រាសាទដល់ក គ្រាប់ស្អីនេះ អឺប៉ិនស្រះមក អឺ ជួយយកម៉ែអើ
បាទ នេះបានគ្រាប់ពីរគ្រាប់ក៏មួយគ្រាប់នេះ
បាទពីរពីរនោះមកបំបាយនោះ។
ลักษณะของระบบบังคับบัญชามันกำลังจะล่มสลายนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะเกิดขึ้นกับประเทศที่ แพ้สงครามหรือ ประเทศที่กำลังจะมีการเปลี่ยนผู้นำ ปัญหาของ กัมพูชาในขณะนี้ก็คือรัฐบาล ของ ฮุนมาเน็ตและก็สมเด็จฮุนเซน ปิดบังข้อเท็จจริงกับพี่น้องประชาชน ไว้เป็นระยะเวลา ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม จนกระทั่งถึงการปะทะกันรอบที่สอง ประชาชนก็ตั้งข้อสงสัยว่าที่ประกาศว่าสามารถจะยึดพื้นที่ประเทศไทยได้เอาชนะ กองทัพไทยได้มันจริงหรือไม่ เมื่อทางสหรัฐอเมริกา ซึ่งสนับสนุนสมรังสี สามารถทำให้การปิดกั้นข่าวสารของรัฐบาลฮุนมาเน็ต ได้ เปิดให้ ข่าวสารข้อมูลจากภายนอกเข้าไปได้เนี่ย มันก็เกิดข้อสงสัยว่า ข้อมูลของรัฐบาล ฮุนมาเน็ตที่บอกชาวเขมร กับข้อมูลจากภายนอก ข้อมูลใดเป็นความจริง หลังจากที่มีข้อถกเถียงกันตรงนี้ มันได้ถูกรับรองความจริงโดยทหารของ กัมพูชาทหารของฮุนเซนนะที่ไปรีวิว ฐานต่างๆของตนเองที่ถูกทำลาย รถไฟไหม้ถูกยิงถล่ม รับบาดเจ็บมีการเก็บศพที่เน่าเปื่อยตอนนี้มันจึงทำให้กระแส ของพี่น้องชาวเขมรเนี่ยกำลัง คุกรุ่นด้วยความโกรธแค้นที่รัฐบาลฮุนมาเน็ตปิดบังความจริง ต่อประชาชน โกรธแค้นที่รัฐบาลฮุนมาเน็ต เข้าสงครามกับไทยแล้วแพ้ประเทศไทย โกรธแค้นรัฐบาลฮุนมาเน็ตที่ทำให้เสียแผ่นดินกัมพูชาซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นความผิดของรัฐบาลฮุนมาเน็ตเอง ที่ไปปูปการด้าโฆษณาชวนเชื่อหลอกชาวกัมพูชาว่าแผ่นดิน ที่ทหารกัมพูชาอยู่นั้นเป็นแผ่นดินของกัมพูชา ไม่บอกความจริงว่าแผ่นดินตรงนั้นมันคือแผ่นดินไทยที่กัมพูชาพยายามยึดครองมาโดยตลอดตั้งแต่ยุคสมัยไทยรักไทยยุคสมัยพลังประชาชนหรือยุคสมัยเพื่อไทย เขาไม่บอกความจริงเมื่อความจริงเปิดเผยมันก็เกิดกระแสต้านขึ้นตอนนี้เขาจึงกลัวว่าการลุกฮือมันจะเกิดขึ้นเพราะ สมรังสีก็กำลังกำหนดนัดหมายที่จะเรียกร้องให้ชาวกัมพูชาออกมาชุมนุมขับไล่ตระกูลฮุนให้พ้นจากตำแหน่ง พ้นจากอำนาจและตอนนี้ สมรังสีก็ประกาศว่า ตระกูลฮุนฮุนเซนฮุนมาเน็ตยอมตัดแผ่นดินกัมพูชาให้กับประเทศไทย เพื่อรักษาอำนาจต่อไปและการกระทำอย่างนี้ ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตถูก ชาวกัมพูชามองว่าเป็นการกระทำที่ไร้ศักดิ์ศรีตรงนี้ก็เหมือนกับ เริ่มต้นภาวะล่มสลายของตระกูลฮุนนะครับไอ้เรื่องอายโลกหรือไม่เนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าความหน้าด้านของเผด็จการมันจะมีในระดับเท่ากันไหมแต่ที่เขาโกรธตอนนี้ก็คือเขาโกรธที่ นายทหารของกัมพูชาไม่สามารถรักษาความลับ ตามที่เขาต้องการไว้ได้ ระบบบังคับบัญชาสั่งการไม่สามารถจะทำตามที่ ฮุนมาเน็ตต้องการได้นั่นคือให้ปิดบังความเสียหายทั้งหมดแต่เมื่อคนกัมพูชา รีวิวเอง โพสต์เองมันก็ทำให้ประชาชนในประเทศนั้นได้เห็นมาก เพราะไม่ต้องถูกปิดกั้นไง มันจึงทำให้ขบวนการในการรักษาอำนาจเนี่ยมันเริ่มมีปัญหา
อืม
เกิด
อืม
อารมณ์ขาดความเชื่อมั่นต่อผู้นำ
เชิญชวนทุกๆท่านนะครับ มาร่วมเป็น Top Fan Top Member กับทาง Top News ครับ ครบรอบ ห้า ปี Top News นะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกๆท่าน ร่วมสนับสนุน Top News ให้สามารถนำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปได้ ด้วยการสมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาทเท่านั้น แต่ว่าจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการซื้อสินค้าจากทาง Top News นะครับ ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการร่วมไปทัวร์กับทาง Top News และที่สำคัญลุ้นจับรางวัลทองคำแท่งหนัก ห้าสิบ สตางค์จำนวน หก ครั้งตลอดทั้งปี และยังมีสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมาย ติดตามรายละเอียดต่างๆได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ